สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะสอนรับของฟรีกันอีกแล้วนะคะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะก็คือกระเป๋าคุโรมินั่นเองนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เราก็จะอยู่กันใน map ของ My Hello Kitty Cafe นะคะ map นี้เลย ตอนนี้นะคะ My Hello Kitty นะคะ หรือว่าผู้ที่สร้างเกมนี้นะคะ ก็ได้ประกาศออกมาแล้ว นี่เลย บอกว่านะคะไอเทมนะคะ กระเป๋าคุโรมินะคะ จะรับได้ฟรีเมื่อเราถึงเลเวล สี่สิบ นะคะ เออ ใครยังไม่เคยเล่นนะคะ ต้องเล่นนานเลยนะคะ กว่าจะได้นะคะ ซึ่งถ้าใครเลเวลเลย สี่สิบ ไปแล้วนะคะ ก็แค่เข้ามานะคะ ก็จะได้รับกระเป๋านะคะ ส่วนพี่นะคะ ตอนนี้เลเวล สามสิบหก นะคะ ต้องเล่นอีกสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะเลเวล สี่สิบ นะคะ วิธีเล่นก็เหมือนเปิดร้านคาเฟ่ทั่วไปนะคะ ก็เออรับลูกค้าอะไรนี้นะคะ แล้วก็เปิดร้านนะคะ ทำโต๊ะทำซื้อของมาทำขนมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็พอเราเลเวลเพิ่มขึ้นเราก็จะมีตัวละครที่จะมาช่วยเราเลยเพิ่มขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็นี่เลย ทำกาแฟทำอะไรไม่รู้นะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ เราก็มาช่วยเขาทำได้นะคะ อยากให้เวลขึ้นเร็วนะคะ ให้ดูตรงขวามือนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าทำตรงนี้เสร็จมันก็จะเลเวลขึ้นเร็วนะคะ แบบอันแรกเนี่ยนะคะ ก็คือขายลาเต้นะคะ คือกาแฟใช่ไหม ให้ได้หนึ่งร้อยนะคะ ตอนนี้ขายได้หกสิบเก้าแล้ว แล้วก็เลเวลอันนี้ สามสิบหก ไป สามสิบเจ็ด ก็จะได้รางวัลเหมือนกัน แล้วก็ให้ไปเล่นใน map คุโรมินะคะ มินิเกมหนึ่งครั้ง อันนี้เพิ่งมานะ เออ ใครยังไม่เคยเข้ามาเล่นนะคะ มันมีทางเข้าตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้นะ เป็นมินิเกมนะคะ มีเข้าตรงนี้ได้เลย อ่า ตอนนี้นะคะ เกมยังเหลือ ยี่สิบหก วินาทีนะ ถึงจะเริ่มนะ ก็เป็นการสุ่มกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นคุโรมินะคะ คุโรมิจะเป็นคนหานะคะ ส่วนคนอื่นก็จะเป็นคนแอบนั่นเองนะคะ เวลาเล่นนะคะ ก็จะมีเก็บไอเทมข้างในนะคะ เอาไว้แลกของได้ด้วยนะ อ่า มันก็จะสุ่มนะคะ ว่าใครจะเป็นคุโรมินะคะ แมวกลายเป็นคุโรมิแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> นี่เป็นคุโรมิแล้วนะคะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เก็บอันนี้ได้ แล้วก็ไปแลกในอีเวนต์ได้นะคะ เราก็แค่จะต้องแอบแมว แล้วถ้าเพื่อนโดนเสร็จเราก็แค่ช่วยเพื่อนนั่นเองนะคะ อ๋อ มันเกิดข้างหน้าเลย นี่เก็บไอ้นี่ได้ เพียบเลย มาแล้ว แย่แล้ว โดนแน่ๆเลย เอ้ย โดนแล้ว <laughs> โดนเสกนะคะ โดนเสกแล้ว เพื่อนช่วยได้นะ แต่ว่าเราก็เก็บไอ้ลูกไอ้นี่ได้นะคะ ลูกขวานนะ ก็เล่นประมาณกี่นาที สามนาทีบ้าง เมื่อกี้มองไม่ทันนะ อยู่ใกล้ๆเพื่อน เพื่อนจะช่วยแล้ว นี่เพื่อนช่วยแล้ว หนีเพื่อนแล้ว เพื่อนหนีเร็ว แอบ <laughs> คุโรมิมาแล้ว เอ้ยคุโรมิไม่เห็นเหรอ เอ้ย ประตูเปิดแล้ว ไปเลยแล้วกัน <laughs> เย้ สามารถดูเพื่อนได้ด้วยนะ เดี๋ยวให้จบเวลาก่อนนะคะ จบเวลาเราก็จะเหมือนว่าผ่านภารกิจ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ มันแล้วแต่เลเวลนะคะ ว่าใครเลเวลเท่าไหร่ก็จะมีภารกิจที่ต่างกันไปนะคะ ร้อยตายไปคนหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว กลับบ้านดีกว่านะคะ กลับเมืองของเรานะคะ ไป city ก็ได้นะ city ก็มีของคุโรมิขาย อ่ะเห็นไหม พอเข้ามาเมืองเรานะคะ มันก็จะบอกว่าภารกิจสำเร็จแล้วที่ไปเล่นมินิเกมของคุโรมินะคะ ก็กดฟึบแน่แล้วก็มี spin ด้านบนด้วยนะคะ พอครบเวลาเนี้ยมันก็จะให้ spin ฟรีนะ ถ้าไม่ครบเวลาแล้วไป spin แล้วจะเสีย Robux นะคะ อันนี้ก็รอฟรีตามเวลาเลย ส่วนใหญ่ก็จะได้ไอเนี่ยพุ่ม <laughs> พุ่มไม้พงหญ้าอะไรเนี่ยนะคะ อ่ะและนี่นะคะก็เป็นวิธีรับกระเป๋าคุโรมินะคะ เล่นจนถึงเลเวลที่ สี่สิบ นะคะ ก็จะได้กระเป๋าคุโรมิแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงพี่ก็ต้องมีสะสมนะคะ ส่วนของที่อื่นนะคะ ยังไม่มีแจ้งนะคะ ว่าจะแจกอะไรอีกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มาเอากระเป๋าไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่เมื่อกี้ตอนที่พี่เข้ามาปุ๊บมันมีขึ้นเลยนะว่าอะไรได้กระเป๋าตอนเลเวลสามสิบ ตอนเลเวลสามสิบมันจะได้กระเป๋า เออชินาโมโรใช่ไหม ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นเลเวลสามสิบ ก็น่าจะได้กระเป๋าอีกอันหนึ่งด้วยนะคะ ไปเล่นกันให้สนุกนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า